วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง แม้เพียงปฐมฌานก็ชื่อว่า เป็นที่หลบพ้นภัยจากมาร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า 194 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 23 หน้าที่ 450 ข้อที่ 243 พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัส ข้อความปรารภการสงครามระหว่างเทวดากับอสูร ถ้าฝ่ายใดแพ้ ถูกไล่ติดตามไปจนถึงภพเป็นที่อยู่แห่งตน ก็จะพ้นจากการถูกไล่ติดตาม แล้วตรัสต่อไปอีกว่า ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สมัยใดภิกขุสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกมีวิจาร มีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ในสมัยนั้น ภิกขุย่อมคิดอย่างนี้ว่า ในการนี้เรามีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ มาร จะไม่ทำอันตรายได้ ภิกขุทั้งหลาย แม้มารผู้มีบาปก็คิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ ภิกขุ มีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ เราจะทำอะไรไม่ได้